เมืองทองทีวีพาคุณผู้ชม มาพูดคุยกับบก.ของนิตยสาร KIRINUNITED นะครับ เล่มใหม่วางแผงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าปกเป็นดราก้อนทาราจิสนะฮะ นิตยสารคิรินเล่มล่าสุดนี้จะมีเรื่องราวน่าสนใจขนาดไหนไปฟังบก.ภูมิบก.ช้างน้อยของเราอธิบายกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็บังคับเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับ กับ KIRINUNITED ฉบับที่ 9 ฉบับนี้ก็
ครับผม หน้าปกเป็น
หน้าปกเป็นดราแกนทาราจิต กุนซือของเมืองทองคนปัจจุบันนะครับ
โชว์นะครับ อืม
ฉบับนี้ก็คือ จะส่วนใหญ่จะเป็นการพูดถึงตัวผู้เล่นต่างๆ หลายๆคนของทีม โดยเริ่มแรกเลยนะครับ ผมจะขอแนะนำ จะพาคุณไปรู้จักกับดราแกนทารายิชให้มากขึ้น ไปคุยเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาก่อนจะมาอยู่เมืองทองว่าจะเป็นยังไง
อ่า
เขาทำไมเขาถึงเลือกเมืองทอง แล้วเมื่อปี 2010 เกิดอะไรขึ้น ตอนที่เขามาเมืองทองแล้วเขาประทับใจอะไรกับทีม
อืม
เนี่ยครับคอลัมน์นี้จะพาคุณไปรู้จักกับเขาให้มากขึ้น
ครับผมจริงๆแล้วต้องออกเสียงว่าดราก้อนทา
ทารายิชนะครับ
ราจิกนี่ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้เจ้าตัวบอกกับผมเองเลย บอกว่ายิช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 เนี่ยครับ
อ่า ครับอันนี้คือ
ครับผม
คอลัมน์แรกที่แนะนำ
ใช่ครับ แล้วก็จะอีกอันนึงก็คือ ตอนนี้ในเลข2เรามี2นักเตะใหม่เข้ามานั่นคือคาเลตัน ซินวา
อืมแล้วก็อลิสบอด้า
ใช่ครับอลิสบอด้าอีกหนึ่งนักเตะชาวสเปน ก่อนมาเนี่ย เขาไปไหน มายังไงความเป็นมา สถิติก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาอยู่เมืองทองมียังไงบ้าง เนี่ยครับคอลัมน์นี้จะพาคุณไปรู้จักกับสองนักเตะใหม่ของเราให้มากขึ้น โดยเฉพาะคาเลตันนะครับ อ่านว่าคาเลตันนะครับไม่ใช่คลีตัน เขาก็บอกกับผมเองเหมือนกันเขาบอกว่าเคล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 เนี่ยครับ
ครับผม
นะครับผม
อ่าคอลัมน์ต่อไป
แล้ว ต่อไปก็เป็น ฟีเจอร์หลักของเล่มนี้
ครับ
ไอ้ณวันที่เทปนี้ออกไปนี่น่าจะเหลือ7แมตช์ละ ก็คือเป็น9แมตช์
อืม
ก่อนปิดฤดูกาลของเราว่าเราเจอใครบ้าง มีความน่าจะเป็น ในเกมมากน้อยขนาดไหน หนทางที่จะเอาชนะคู่แข่งของเรา แล้วก็ปิดท้ายด้วยการฟันธงของคุณเคซี่แมนนะครับถัดไปก็จะมี การไปสัมภาษณ์ แบบตัวต่อตัวกับ
อืม
มาริโอยูรอฟสกี้
ครับ
มิดฟิลด์คนเก่งของทีมเรานะครับ มีหลายคนถามมาเหลือเกินว่าพอไม่มีมุ้ยเหมือนมาริโอยูรอฟสกี้เนี่ยจะฟอร์มตกลงไป
อืม
เนี่ยเขาจะมาไขข้อข้องใจว่าจริงไหมการที่ไม่มีมุ้ยทำให้เขาฟอร์มถดถอยจริงหรือเปล่า
อืม
ลองไปอ่านดูครับว่าเขาจะพูดว่ายังไง
ครับ อ่า
แล้วก็นี่ทีเด็ดอีกหนึ่งทีเด็ดของเราครับ One Day with กับ อูเดอัน มาเลียอันเมเลียครับ
เออ
3 วันก่อนที่อันเมเลียจะ ลงสนามเจอกับ SCG Muangthong United เราไปดูกันว่าชีวิตของพวกเขาในแต่ละวันในเมืองไทยรวมถึงชีวิตของธีรศิลป์แดงดานักเตะหมายเลข18ของ อูเดอันเมเลียเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างติดตามได้ในคอลัมน์นี้เลยนะครับ
ครับซึ่งก็เอาตัวเองไป
เอาตัวเองไปเนี่ยครับไปอยู่กับทีมเนี่ยครับขึ้นรถบัสไปกับเขามั่วเขาไปเรื่อยนะครับ
อยู่กับทีม เออ อืมซึ่งเขาเต็มใจให้ไป
ก็บังคับเหมือนกันนะครับ ตีมึนไปครับ แล้วก็ยังมีอันนี้ครับเป็นเรื่อง ลับๆแต่ว่ามันไม่ลึกมาก
อืม
ถ้าเรื่องนิดๆหน่อยๆของสารัชอยู่เย็นไปดูที่ว่าเขาแบบถ้าเขาไม่ใช่นักฟุตบอลเขาอยากเป็นอะไร ถ้าเขาเปรียบตัวเองเป็นสัตว์เขาจะเหมือนอะไร แล้วก็ใครที่เขาคิดว่าหล่อที่สุดในทีมเมืองทองยูไนเต็ด เนี่ยครับหน้านี้เปิดไปได้เลย
อ่า ครับ
แล้วก็ยังมี ทูลี่เลสครับ อย่างที่รู้ว่าทูลี่เลสของเรามีทั้งทูลี่เลสบัตร สมาชิกทั่วไปแล้วก็ทูลี่เลสยังสำหรับเด็กวัยรุ่นแล้วก็ทูลี่เลสคิดส์ สำหรับเด็กอายุไม่ถึง12ปีฉบับนี้จะพาคุณไปรู้จักกับน้องนุกทูลี่เลสยัง ไปดูว่าทำไมเธอถึงสมัครบัตรอันนี้และบัตรอันนี้มีสิทธิพิเศษยังไงบ้าง ลองเปิดดูนะครับ
ครับทำไมต้องเป็นน้องนุกครับ
และ ที่เป็นน้องนุกเพราะว่าเธอเชียร์เมืองทองมานานแล้วครับ
อ๋อครับไม่ได้เป็นญาตินะ
ไม่ใช่เป็นญาติครับไม่รู้จักเลยครับ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนี้ นี่ครับ ขอบอกว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงจริงขนาดผมยังซื้อมา2กล่องเลย
เออ
สำหรับกล่องบล็อกธีรศิลป์ The United Hero Box Set อันนี้ครับมันมีอะไรดีบ้าง แบบ เอาเป็นว่าผมซื้อมา2อันนี้ผมแทบจะเก็บไว้ บูชาบนที่พระหิ้งพระเลยครับเพราะมันดีจริงๆ
เออ
ลายเซ็นของธีรศิลป์ พวงกุญแจของธีรศิลป์แล้วก็ใบ certificate ซึ่งรับรองว่ามีแค่500ใบเท่านั้นในโลกเสื้อตัวนี้ก็เป็นมีแค่500ตัวในโลกเท่านั้นนะครับ มีแล้วมันมีด้วยความที่มันเป็นจำนวนจำกัดเนี่ยทำให้ผมต้อง จองเลย2อันแล้วตอนนี้ก็อยู่บนหิ้งพระบ้านที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ใครไม่ซื้อผมบอกถ้าเป็นแฟนเมืองทองไม่ซื้อนี่ผมบอกจริงๆว่าพลาดด้วยประการทั้งปวงจริง
ครับ
โอเคครับหมดแล้วครับ
ครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็วางแผงไปแล้วด้วย
ออกวางแผงมาแล้วครับ
ครับ แล้วก็หมดแล้วด้วย
หมายถึงหนังสือหรือว่าธีรศิลป์ box set ครับ
หนังสือหายากหน่อย
หนังสือหายากหน่อยครับเพราะว่า
เออ
ไม่ได้ขายตามเซเว่นทั่วประเทศนะครับ
เออครับไม่ได้กะรวย
แต่ว่าก็ ไม่ได้กะรวยครับกะรวยครับแต่ว่ามันขายน้อยครับ ก็
ครับ
หวังว่าแฟนๆกิเลนผยองจะติดตามผลงานของกิเลนยูไนเต็ดกันนะครับนอกจากจะติดตามนักฟุตบอลของเราแล้ว
ครับ
ก็แฟนคลับท่านไหนนะครับที่อยากจะทราบเรื่องราวของขุนพลกิเลนผยองของเราแบบรู้ลึกรู้จริงรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยฮะKIRINUNITED เนี่ยตอบโจทย์สาวกกิเลนผยองของเราได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ